ยังอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งเรื่องของการเปิดประตูการระบายน้ำกันแน่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนะคะ ที่ศรีสะเกษก็ถือว่าใกล้ที่จะเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมกันแล้วนะคะ สำหรับสถานการณ์ระดับน้ำภายในเขื่อนราศีสไลยค่ะ ปัจจุบันได้มีการเปิดทั้ง 7 บานนะคะ เปิดประตูทั้ง 7 บาน เพื่อเป็นการเร่งระบาย ด้านสะพานขาวขณะนี้ก็ให้มีการเฝ้าระวังชุมชนหนองหมู พันท่าไทยนะคะ ตอนนี้ถือว่าเสี่ยงถูกน้ำท่วมค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะ เพิ่นได้มีการลงพื้นที่ค่ะ และมีการรายงานว่าระดับน้ำที่เขื่อนราศีสไลย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ มีปริมาณน้ำเก็บกักนะคะ อยู่ที่ 63.86 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่า 85.77% ของความจุ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่าง จึงได้เฮ็ดการเปิดประตูระบายน้ำทั้ง 7 บาน โดยยกระดับบานประตูขึ้นนะคะ บานละ 2 เมตรนะคะ 20 เซนติเมตร เพื่อเตรียมพื้นที่ไว้รองรับมวลน้ำที่จะมาใหม่นั่นเอง ส่วนขณะเดียวกันนะคะ ที่สถานีวัดน้ำ M9 สะพานขาว ระดับน้ำเมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงของข้อมูลของวันที่ 27 กันยายนนะคะ วัดได้ที่ 7 เมตร 89 เซนติเมตรค่ะ หากระดับน้ำสูงขึ้น 8 เมตร จะเริ่มเข้าท่วมคุ้มหนองหมู และชุมชนพันท่าใหญ่ 9 เมตร จะมีโอกาสท่วมชุมชนสะพานขาวบริเวณคอสะพานนะคะ และในจำนวนก็คือ 9 เมตร 50 เซนติเมตรขึ้นไป จะกระทบกับชุมชนเมืองใหม่ สะพานขาว ชุมชนโนนสวรรค์ คุ้มโนนพยอม และชุมชนท่าเรือ ทั้งนี้ค่ะ ทางจังหวัดเองก็ยังได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำ เร่งนะคะ ขนย้ายสิ่งของขึ้นหม่องสูงกันแน่ และก็มีการติดตามประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงเพื่ออัปเดตนั่นเองค่ะ